สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลี วันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรขาวกระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของใครที่เป็นสิวมีจุดด่างดำที่เป็นรอยสิวนะคะ สูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะ โอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะเลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรก เราจะใช้ สับปะรดนะคะ สับปะรดให้เรานำไปขูดหรือไปปั่นนะคะ เพราะว่าเราจะกรองเอาแต่น้ำของสับปะรดนะคะ ในส่วนของสับปะรด เขาจะมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ที่สูงมากเลยนะคะ มีวิตามินซีวิตามิน B นะคะ แล้วก็กรดไฟลิกนะคะ โพแทสเซียม แมกนีเซียมนะคะ และก็ฟอสฟอรัสนะคะ ช่วยขจัดสิ่งสกปรกรอยหมองคล้ำช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ยังมีกรด AHA ที่ทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะ ให้นำไปขูดหรือไปบดยังไงก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเอาน้ำสับปะรดนะคะ คือน้ำสับปะรดที่เราไปกรองออกมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเรามาทำส่วนผสมกันเลยนะคะ เราจะใช้น้ำสับปะรดอยู่ที่ 1-2 ช้อนชา หรือแล้วแต่ใครจะทำมากทำน้อยนะคะ 1 ช้อนชาใส่ไปเลยเนาะ2 ช้อนชานะคะ คือน้ำผึ้งนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะจะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะไปนี่เลยนะคะคือผงชาเขียวตัวเดียวกันเลยนะคะ กับที่เราเอามาชงดื่มนะคะ ผงชาเขียวตามัทฉะเลยนะคะ ในส่วนของผงชาเขียวเขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดความเสื่อมโทรมของผิวนะคะ ของผิวที่ถูกทำลายจากแสงแดดนะคะ เช่นฝ้ากระนะคะ ผิวหยาบกร้านและช่วยให้ยับยั้งแบคทีเรียเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวนะคะ หน้ามันคนที่มีผิวหน้ามันนะคะ ยังช่วยฟื้นฟูสภาพผิวให้แข็งแรงขึ้นนะคะ และยังช่วยขจัดสิ่งสกปรกออกจากใบหน้าออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้ ผงชาเขียวอยู่ที่ครึ่งถึง1ช้อนชานะคะ นี่นะคะ1ช้อนชาเล็กๆเนาะหลังจากนั้นเรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้เราสามารถพอกได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ นี่เลยนะคะ พอกไปเลยค่ะ ใครไม่มีแปรงก็หลังช้อนหรือมือเลยก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะเราพอกแบบนี้นะคะแล้วเราก็ทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะแล้วเราก็ไปล้างออกนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนล้างออกแล้วนะคะเลยนะคะทุกคนหน้าตาที่ไปล้างออกมาแล้วหน้าสดๆหน้าโล้นๆมาให้ดูเลยนะคะเนี่ยหัวก็ยังเปียกไม่ได้ทาอะไรนะคะหน้าใสขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะพอกหน้าด้วยสับปะรดหน้าจะขาวเร็วมากๆเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้กันดูนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ